อ้าวโอเค นะฮะอันนี้คือ สัตว์ประหลาดจากต่างดาว ส่วน อันนี้ก็คือ เส้นอันนี้ก็คือผักว่ะ เดี๋ยวเราจะทำการ รวมกันนะฮะมิกรวมกันเลย มันจะเป็นหน้าตายังไงอ้าวโอเค เสร็จแล้วนะฮะ นี่คือการกินข้าวนอกบ้าน มานั่งกินข้าวที่ครัวมะยมอันนี้คือ อ่า หมึกขี้เมาของเรานะฮะ แวบอย่างนี้เลย โอเคเดี๋ยวชิมเลย รสชาติเสด็จเสดวไหม <coughs> โอ้ย ไหว เผ็ดจ๋านำมาเลยนะฮะ เราไม่มีอะไรเรามีแต่เผ็ดจ๋านำมาเลย โอเค ใช้ได้ สั่นไปสั่นมาตาลายหัว หิวจนตาลายหัวเด้ เผ็ดอย่างเดียวเลย โอ้ยสูตรนี้มันเผ็ดเนาะ เรียก เขาเรียกมันจะได้ส่างเมา มันจะได้ส่างเมา ได้เป็น ไม่ต้องถอนไงไม่ต้องมาแบบมันต้องถอนไง อืม หมึกเหนียวไปหน่อยนะฮะ มันก็อาจจะไม่เหมาะก็ได้แต่ก็พอกินได้แหละ หนึบหนึบเหนียวเหนียว แต่ถ้าใครไม่ชอบ หมึก ชนิดนี้นะฮะ ก็ไปเปลี่ยนอย่างอื่นใส่ได้นะอันนี้มันจะเหนียวนิดนึง ไม่ใช่เหนียวนิดนึงแหละ <laughs> เหนียวกระดอกกระเดีย <laughs> มันเหนียวกระดอกกระเดีย เห็นไหม อืม เหนียวก็จริงนะฮะแต่ข้าพเจ้าชอบ ตรงกระดูกอ่อนมันอะ ตรงคางหมึกอะ กระดูกอ่อนมันมันจะกึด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  กึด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 ปานเปิดซิงสาวซ้ำหน่อยเนี่ย <laughs> มันจะกึดกึดมันจะ กรอบกรอบกรุบกรุบกรอบกรอบมันนะ ถ้าตรง คางหรือกระดูกอ่อนมันเนี่ย พอกินง่ายหน่อยนะฮะคางหมึก สรุป ของ ชิ้นส่วนของที่เราใส่วันนี้นะฮะในส่วนของหมึก ที่เราใส่เนี่ย จะชอบคางที่สุดนะฮะไม่ใช่อ้าวอ้าวไม่ใช่อย่างนั้นนะชอบตรงส่วนคางตรงกระดูกอ่อนมันนะฮะ มันจะไม่เหนียวเกินไป กินง่าย ตรงคางมันจะกินง่าย กินง่าย กินง่ายถ่ายคล่อง ขี้แตกปุ๊ดปุ๊ด หมุนขึ้นมา น้ำตาเริ่มไหลน้ำตาเริ่มไหลแล้วเพราะมันเผ็ดมาก บื้อเลย แต่เส้นมันเหนียวนุ่มดีนะฮะน่าจะไม่มีอะไร เป็นอะไรเกี่ยวกับท้องมั้งนะฮะ เส้นเขาก็ทำมาดี เพราะเราเปลี่ยนยี่ห้อใหม่ <laughs> เรากินตามหลังคนอื่นนะฮะ อย่างนี้แหละ อะไรวะลืม <laughs> หมึกขี้เมา หมึกขี้เมาก็วะ อืม อ้าวโอเค แค่นี้ก่อน เพราะเผ็ด <laughs> เผ็ดมาก เผ็ดมาก ไม่เผ็ดเราไม่กินวะเผ็ดมาก โอเค บ๊ายบาย เผ็ดมากว่ะ